วันนี้ Neural DSP ได้มีการทำการปล่อย Parallax X มานะครับ สดๆร้อนๆเลย มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ไปดูกัน อ่า ที่เพิ่มมาหนึ่งเลย Transpose ตรงนี้ สามารถ drop Transpose Key ได้นะครับ ลอง บี ศูนย์ กัน อืม ต่อมามีการ Metronome นะครับ เพิ่มขึ้นมา มี volume ของ Metronome นี่ครับ อืม แท็บตรงนี้ได้นะครับ นี่คือโลโก้ใหม่ของเขา Parallax X ผมว่าเดี๋ยวรออีกไม่นานน่าจะลงกว่า Cortex แล้วครับ การ interface เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็ อ่ะภาค cab ก็ยังเหมือนเดิม เลือกได้ปกติ โอเค ปิดนอมก่อน โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ อ๋อ Live Tuner ด้วย อ๋อ Live Tuner ตรงนี้ โอเค ไม่เอา ปกติก็เหมือนเดิมหมด แค่มี Transpose มี Metronome มาให้เล่นเพิ่มแล้วก็หน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รอลง Quad Cortex แน่นอน เจอกัน เดี๋ยวถ้าลง Quad Cortex ผมจะลองมารีวิวอีกรอบหนึ่ง อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะฮะเล่น Transpose สักหน่อย โอเค สวัสดีครับ